พ่อหม้ายได้ออกไปหาปลา ได้ไปพบสาวงามคนหนึ่ง สาวทองดำจึงคิดอยากจะลองใจนายสิงห์ แล้วเขาก็หาวิธีกำจัดลูกทั้งสองคนทิ้ง พ่อหม้ายใจทรามก็ได้โยนลูกชายลงไปในหลุม แล้วรีบทำการฝังกลบดินลงไป ทำตามที่นางต้องการแล้ว เขาก็รีบเดินลัดดงพงไพรเข้าไปทวงสัญญา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีครอบครัวอาศัยอยู่ด้วยกันสี่คน ผู้เป็นพ่อชื่อนายสิงห์ ส่วนแม่ชื่อนางแก้ว มีอาชีพทำไร่ไถนาเพื่อเลี้ยงครอบครัว พวกเขามีลูกด้วยกันสองคน ลูกคนโตนั้นเป็นผู้หญิง มีอายุเก้าขวบ ส่วนคนเล็กนั้นเป็นผู้ชาย เมื่อลูกชายของพวกเขาอายุได้ห้าขวบ นางแก้วผู้เป็นแม่ก็ล้มป่วยอยู่ได้ไม่นาน ก็ตายจากไป เหลือเพียงแต่สามพ่อลูก ทั้งสามคนนั้น ชีวิตเหมือนอยู่บนทางตัน เพราะขาดเสาหลักอีกคนหนึ่งไป นายสิงห์คนเป็นพ่อ ต้องพาลูกทั้งสองคนออกไปทำไร่ไถนาเหมือนเช่นเคย อยู่มาวันหนึ่ง พ่อหม้ายรู้สึกเหงา ขาดคนอยู่เคียงข้างกาย จึงคิดอยากจะมีเมียขึ้นมา ช่วยทำไร่ไถนา หาอาหาร ในขณะนั้นเอง ที่พ่อหม้ายได้ออกไปหาปลา เขาก็ได้ไปพบสาวงามคนหนึ่ง ที่กำลังเก็บผ้าอยู่ริมน้ำ สาวงามคนนั้นมีชื่อว่า สาวทองดำ สาวทองดำนั้น เป็นหญิงสาวที่หน้าตาดีคนหนึ่งในหมู่บ้าน เขาจึงจดจำเอาใบหน้าของสาวทองดำเอาไว้ แล้วก็เกิดตกหลุมรักขึ้นมา คิดอยากจะได้สาวทองดำเป็นคู่ครอง เขาจึงลองไปจีบสาวทองดำถึงที่บ้าน โดยทำท่าทีเอาปลาไปฝาก ทำอย่างนี้อยู่หลายวัน อยู่มาวันหนึ่ง สาวทองดำจึงคิดอยากจะลองใจนายสิงห์ จึงเอ่ยไปว่า ถ้าอยากจะได้นางเป็นเมีย ให้ทำยังไงก็ได้ ที่จะทำให้เราได้อยู่ด้วยกันเพียงสองคนในบ้าน แล้วนางจึงจะยอมเป็นเมียนายสิงห์ เมื่อพ่อหม้ายได้ฟังนางพูดอย่างนั้นแล้ว ก็เอากลับไปนอนคิดที่บ้าน แล้วเขาก็หาวิธีที่จะกำจัดลูกทั้งสองคนทิ้ง พอรุ่งเช้า นายสิงห์จึงชวนลูกทั้งสองคนเข้าไปในป่า โดยออกอุบายว่าจะพาลูกนั้นไปเดินเล่นเก็บผลไม้ในป่ากิน ลูกๆทั้งสองคนก็ต่างพากันดีใจ ที่พ่อจะพาพวกเขาไปเที่ยวเล่นเก็บผลไม้ในป่า ซึ่งเด็กทั้งสองที่ไร้เดียงสาก็ไม่รู้ว่าพ่อของตัวเองนั้นจะหลอกไปทำอะไร นายสิงห์ได้พาลูกๆเดินลึกเข้าไปในป่า จนเกิดอาการคอแห้งหิวน้ำขึ้นมา ซึ่งในบริเวณรอบๆพวกเขานั้นก็ไม่มีแหล่งน้ำอยู่เลย นายสิงห์ก็วางแผนให้ลูกๆขุดหลุมขึ้นมา เพื่อที่จะหาน้ำกิน จึงบอกให้ลูกรีบขุดเดี๋ยวจะค่ำมืดเอา พอขุดไปได้สักพัก พ่อหม้ายใจทรามผู้นี้จึงสั่งลูกสาวลงไปวัดว่า หลุมนี้ลึกได้ที่แล้วหรือยัง เมื่อลูกสาวได้ยินในสิ่งที่พ่อสั่ง จึงกระโดดลงไปในหลุมทันที และลูกสาวก็ได้ตะโกนบอกผู้เป็นพ่อว่า หลุมลึกมากแล้ว จากนั้นพ่อหม้ายใจทรามผู้นี้ก็ได้โยนลูกชายลงไปในหลุมอีกคน แล้วรีบทำการฝังกลบดินลงไป ฝ่ายลูกสาวนั้นเห็นพ่อถมดินอยู่ไม่ยั้ง ก็เลยตะโกนบอกว่า พ่อจ๋าอย่าถมเลย ด้วยเสียงที่เอื่อยแอ้ว ร้องขอต่อพ่อแท้ๆของตัวเอง ส่วนน้องชาย ด้วยความกลัวนั้นก็เอาแต่ร้องไห้ออกมาไม่ยอมหยุด พ่อหม้ายใจทราม เขาก็ไม่ได้สนใจที่ลูกร้องขอชีวิตเลย เขาเอาแต่ตั้งหน้าตั้งตากลบดินถมฝังต่อไป จนดินนั้นกลบหน้าลูกชาย แต่ผู้เป็นพ่อนั้นก็ไม่ได้สนใจในคำที่ลูกอ้อนวอนเลย เขาก็กลบดินฝังต่อไป ทำให้เสียงลูกน้อยทั้งสองคนเงียบสนิท และหลังจากนั้นเขาก็รีบเดินลัดดงพงไพรเพื่อไปที่บ้านหาสาวทองดำ พอไปถึงบ้านสาวทองดำแล้ว เขาก็รีบเข้าไปทวงสัญญา ว่าตนได้ทำตามสัญญาที่นางต้องการแล้ว เมื่อนางทองดำได้ยินดังนั้นก็ตกใจเหมือนกับถูกฟ้าผ่าไปเลย นางจึงเอ่ยขึ้นว่า ไอ้สิงห์เจ้ากล้าเรียกตัวเองว่าคนได้ยังไง แม้กระทั่งลูกในไส้ยังกล้าทำได้ขนาดนี้ สายเลือดตัวเองแท้ๆยังทำได้ลงคอ แล้วฉันเป็นใครไม่ใช่สายเลือดจะไม่ถูกกระทำเช่นนั้นอีกคนหรอ นางจึงขับไล่พ่อหม้ายใจทราม เมื่อนายสิงห์ได้ฟังนางทองดำอย่างนั้นแล้ว เขาก็เข่าทรุดลงไปร้องไห้กับพื้น เขาจึงรีบวิ่งทั้งน้ำตาเข้าไปในป่า เพื่อไปหาหลุมดินที่ได้ฝังกลบลูกไว้ เขาก็เอาแต่นั่งร้องไห้ ต่อหน้าหลุมดิน เขาก็ได้สำนึกผิดในสิ่งที่ตนเองได้ทำลงไปนายสิงห์จึงรีบขุดดินด้วยสองมือของเขา ทั้งเศษหินและเศษดินได้ปักมือจนมือของเขาเต็มไปด้วยบาดแผล ด้วยแรงรักเขาก็ได้ขุดไปเจอลูกน้อยทั้งสองคนที่นอนกอดกันในใต้หลุม เขาก็ค่อยๆดึงลูกทั้งสองขึ้นมากอดแนบไว้ที่อก แล้วพูดว่าฟื้นขึ้นมาเถิดลูกรัก อย่าจากพ่อไปไหนเลย ตื่นขึ้นมากินผลไม้ที่พวกเจ้าทั้งสองอยากกินแล้วเขาก็เอามือค่อยๆปัดดินออกจากหน้าลูกสาวและลูกชาย เห็นแต่รอยคราบน้ำตาที่อยู่บนใบหน้า เขาทำได้เพียงแต่กอดร่างที่ไร้วิญญาณของลูกน้อย นายสิงห์ก็ได้ร้องไห้น้ำตาไหลเป็นสายเลือดจนสิ้นใจตาย เทพารักษ์ที่อยู่ตรงนั้นก็เกิดสงสารจึงดลบันดาลส่งสามพ่อลูกนั้นไปเกิดด้วยกันเป็นดาวลูกไก่อยู่บนท้องฟ้า